นะครับ ทำอะไรครับผม
ครับ ผมกำลังทำการครับ อุ้ย เสบียงเพียบมื้อนี้
โอ้โห โคตรเดือด
ล้นข้างๆ อ้อมรถ
โห ตอนนี้กำลัง
ใส่ก้นบาดนี่ ใส่ก้น เออ
นั่นละ โอ้ ฮังใหญ่เลย
ฮังกะใหญ่ หำกะใหญ่
ฮังแรกเนี่ย ข่อยจะอยู่ถึงกุ๊กใหม่
สู้ดาเข้าไป
ช่างเจนะครับ นี่ช่างเจนะครับ
ช่างเจครับ ตอนนี้กำลังระเบิดเพลิงนะครับผม
โอ้ย มันไหม้แล้วข้างล่าง
ไหม้แล้วครับ มันเป็นทหาร
ไฟลอยเลย ไฟลอย ช่างเจไฟลอย
เดี๋ยว มันจะจูดที่เบิดไปเถอะ
ใส่ข้างน้ำอ้อม
ข้างคุณ ข้าง
เออ บ่ต้อง บ่ต้อง
มันแม่นบินอยู่นั่น
เอาไปแม่ นี่เพิ่นนั่น เอา บันไดเพิ่นนี่
บันไดยังมีข้างเดียว นี่มันท่อน
สวดจอมัน จะได้
<laughs> ขาถกเถกเนาะ บอกเลยก็เป็นสมัยตะกี้เนี่ย ไปหาตัดกกสาดนี่เฮ็ดขาถกเถก
หมองมันมันดิ
เอามานั่งมือนะ เออ
จัดสาดตัวไปแข่งอยู่
เออ เอาไฟใส่น้ำขังน้ำหยังมันนั่นล่ะ
โอ้ แมงไหม้หลาย
มีแม่อยู่บ่
แม่มันอยู่ในจอมนั่นล่ะ
แมงไหม้ หางเลย
ย่างมาพี้ห่วย บอกมาพี้ มาสวดทางพี้ มันย่างไปทางพุ่น
เออ หาทางพุ่นก่อน
ผ่าจุด
โอ้ย มาพี้ห่วย
แต่ว่ามันลวดไว้ดอกผ่า
เดี๋ยวย่างไปทางพุ่น ย่างมาพี้
เบิดแล้ว
พี้ ฟังทางพี้ดิ
บ่เบิดได้ซ้ำนี่
อู้ เต็มอยู่เว้ย
แม่นบ่
บอกหลายขนาดเด้อ สิบอกก่อน อยู่จอมพุ่นได้บ่ มันอยู่
จอม
ลุ่มเลย
แม่นบ่
มาฟังทางพี้ห่วยจะได้ โอ้ย มึงเตะใส่หัวมึงเนี่ยนั่น
มึงเอาอัน เอา
เออ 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 นั่นละ เออ นั่นละ
สัว เออ สัวออก
นั่นแหละ เออ เออ จอม จอม มันจะใส่ตัวล่าง
โอ้ย ลูกมัน
เอาขึ้นเอาวะ มันมานี่
ลูกครัวเหรอ
เราตอนนี้มี
พ่อเฮ้ย
มา ลูกผ้ามา ผ้ามาสิตัดงานลงก่อน ตัดงาน
มา อยู่ใส่เลยผ้า
โอ้ บ่
ตัดงานยังครับผม
สิตัดเอางานนี่ลงก่อน
อุ้ย กองก็ใหม่ลง บ่ต้องคืนกองก็ใหม่มาเลย
กอง
โอ้ย ตัดก่อนดิ ว่าจะเลยเอาไม่เอา
กองคือว่าล่ะ
อยู่นะครับผม สายร้อนครับ
เอาที่ละ
อันนี้ของผม
บ่ได้เอาผ้ามาแงะ
บ่แนวตัว
หัวหน้าบ่เอาแนวมาแงะแนวนี่
โอ้ย เอาเลย เลย เลย จะ โอ้โห ไหล
โอ้ย บ่ได้เด้อ
แกะลวดได้อยู่บ่
บ่ได้
ได้ ได้
จะได้ อันนี้ตอนนี้โกนี่มันได้เลย
ห้า หก เจ็ด โอ้ แปดกำลัง
เฮ็ด
ได้ปะ
เอาจังได๋
มันอยู่บ่ได้โดดเด้อ ของนี่ของเมื่อยเหรอ เออ
เออ โอเคครับเลย
ไว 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 มือด่าด่างมันลงไว ไว ไว เออ
เออ นั่นล่ะ
จับ จับ จะได้จับมัน
จะได้
ยังอยู่ ยังอยู่
เบิดแล้ว เบิดแล้ว เบิดแล้ว
ไม่ ปล่อยไปไม่
ยังอยู่ ยังอยู่
บ่แม่น แม่นเบิด
ร้อนครับสายร้อนครับ
เร็วเร็วเอาเตะผมลง เตะบ่เอาตะดางมัน เอาตะดางมัน
โอ้หนามหกหลายคุณเหรอ โอ้ยแกทั้งคนนี้นะเพิ่น หนิงแกทั้งคนที่เหรอ
โอ้ยร้อนเหลือเกินครับตอนนี้
ยังอยู่นี่ขอบนี่ตุ๊ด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 
เอาเด้อ
หนัก
ขางาข้างใน
นี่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 ยังตะนี่
ลาไปดึงแน่นี่
ห่างครับวะ
เนี่ย
เบิดแล้วบ่
เบิดบอกนี่
เมื่อไรละเอาแน่เอาแน่พูดทั้งนั้น
เออน้อยนึง
ว่าอยู่ทั้งอีกหนึ่งอยู่งามนั่นน่ะ เออเออนะปล่อยได้บัด
ไปเลยป่ะ
ไปไปไป
โอ้เหนื่อย
โอ้โหได้แล้วครับผม โอ้ยไปแล้วครับก็ได้ครับมื่อนี้ครับโอเค
ภารกิจเมื่อนี้
โอ้เอาไงครับ
รู้ล่วงมาครับ เดี๋ยวเซียนเจอยู่นะครับผมมาแม่หำ
เอาไว้เอาไว้นุ่มโผด
กลับไปแน่
เอาไว้นุ่มโผด ใส่บันได
เอ้าลืมบันได ไม่ละ
เอาไปหันละ ตะคืนก็ยังกองเอาอยู่เว้ยโอ้แต่เอามาไว้ไหม
โอ้ยมีแต่ด่าง
เอาเนี่ยมาแกะ ก็ต้องขอภาษาดีเบิดพอดี
มีแต่ด่างมันก็หักว่ะ
ห่างแล้ว
มันสีห่าง
มันสิห่างเลยนี่
สีห่างมันกระปอดกระแปดไปเบิด
เบิ่งแม่มันดิ
ตัวนี้ชื่อใครเนี่ย
สะพ่อมึงแมวออกมาเล่นอยู่ข้างๆเนาะ
แม่เต็มกับตา
อืม
เกียบมันเอาไว้
สีห่างแล้ว
เมมันออกมาหนอกพวกนี้
ห่างเพิ่นแล้ว
คันมันบ่ห่างมันสิมีเป็นเวิ้งเป็นเวิ้งเนาะ
มันสิออกข้างขาง
ไม่ทะเลาะหยิบ
เข็ม
เอาอย่าบ่ได้กิน
เค็มขี้มือ
กว่าหนึงอยู่
ช่วยจุดว่า รู้จุดเปลี่ยน
อู้นี่นี่ด่างนี่เต็ม
ลูกกิเลส
ด่างนี่ได้เยอะ
อย่าเอามือแห้งเอามีดนั่น
เบิดแล้ว
นี่
ไม่ห่างเบิดคือว่า
ห่างหมดอีนี้
มีแต่ด่างใหญ่ๆเนาะ
รอบข้างบ่มีเลย
บ่มีแต่ด่างใหญ่
จุดมือบุญหนึ่งไข่
ถ้าจูดอะสิพอดีอยู่หรอก
ว่าให้จูดตัวเลย
ส่วนหุ้ย
เพิ่นก็ว่าอยู่ใกล้แล้วสิเอาญาติได้ก็ได้
สิเป็นแม่เบิดแล้วก็แล้วไปเลยได้นี่
คือบอกแต่ว่ามันออกมา
กระซ้ำมึงอันเอาไว้ กบบักไข่ลำไยปีนั่นแหละ
คนลุงหลีเราจูดนะเว้ย
โอ้
ข้างนี้ก็คือกันนะ
มันสิเป็นจังไดวะว่าข้าง
โอ้ยห้างนี่สิคืออยู่ห้าง
ข้างอยู่
เบิ่งมันยังกออยู่ไหม
นี่ห้างเต็มนี่ด่าง
อันนี้มันบ่กอนี่เทียนี่
ดึง
มีแต่ด่างใหญ่ๆเนาะ
เออด่างไงแต่บ่มีนี่
โอ้ยมันใหญ่
ไงซื่อเออนี่ใครอยู่ตัวนี้
เขาไปสิห่างเลย
อยู่
นี่ใครก็มู
อยู่นั่นก็ยังห่างไปเลย
นี่ใครก็มู
แม่มห่างเลย
ห่างบ่
ห่างแล้วบ่มีแม่เลยกดมันหัวเลย ต่อ ไปย่าง
ใครเห็นอู้ก็ตะมูตะมีเถอะวะ
อืม
เอารูปเนี่ย
มีนางมันตัวนี้
แบบว่าลอง TikTok แม่ตึ๊บปุ๊ มันหัวพอบ่ออกมาจังแบบมันซอง
เสียสโลโมชั่น ติงดุกดิกดุกดิก สัตว์เพิ่น
อันถ่ายต่อก็บ่ได้เด้ จะขวดเหล้าพร้อม
อ๋อ มันต้องต่อกันเนาะ
ต่อกันไป
มันจึงได้ต่อ
หัวไปขัวแม่กูกิน